ฟังก์ชัน Add-on นะคะ ก็คือตัว Background Video นะคะ เราสามารถกำหนดนะคะ และซื้อตัว Add-on นี้เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะให้ตัว Background พื้นหลังของเราเนี่ยค่ะ เล่นลูกเล่นเป็นวิดีโอนะคะ สังเกตนะคะ อันนี้ก็จะมีการตั้งค่าว่าเล่น หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จะเป็นลักษณะของแบบนี้ อ่ะ อันนี้ขออนุญาตคลิกกลับมาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาของตัววิดีโอนะคะ มันก็จะเล่นหมุนแบบนี้ เช่นเดียวกันค่ะ ฟังก์ชัน Add-on ของตัว Background Video นี้นะคะ นับเป็น หนึ่ง จุดนะคะ หนึ่ง ราคาตามนี้เลย อย่างเช่นนะคะ เราอาจจะทำเป็นตัวเว็บไซต์เกี่ยวกับคอนโดบ้านนะคะ แล้วเราถ่ายวิดีโอมาว่าเราอยู่ในคอนโดของเรามีความสุขนะคะ ใช้ตัว Facility ต่างๆของตัวบ้านนะคะ มีวิ่งเล่นอะไรต่างๆ แล้วเอาตัววิดีโอนั้นนะคะ เล่นเป็นพื้นหลังของตัวเว็บไซต์ก็สามารถทำได้นะคะ เพียงแค่คุณซื้อตัว Add-on นี้นะคะ จะต่างกันอย่างไรกับตัวการลงวิดีโอธรรมดานะคะ รูปแบบการลงเป็นพื้นหลังนะคะ จะสามารถนะคะ มีตัวข้อความฟอนต์เนี่ยค่ะ รองรับนะคะ แอดขึ้นมานะคะ แต่ตัววิดีโอเต็มจอแล้วก็เล่นซ้อนลงไป จะไม่เหมือนกับการวางวิดีโอเต็มเต็มจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหน้าตาของเว็บที่มีวิดีโอเต็มจอเพื่อเปรียบเทียบกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะสังเกตได้เลยว่าเป็นตัวอย่างของวิดีโอนะคะ แต่จะเป็นรูปแบบของการวางวิดีโอผ่านทางช่อง Channel YouTube นะคะ สังเกตว่าเรากด play ตรงนี้นะคะ ก็คือภาพรวมของตัววิดีโอทั้งหมดนะคะ หรือเราบอกว่าเราจะไม่เอาตัววิดีโอนี้โหลดใน YouTube นะคะ เอาไฟล์วิดีโอมาวางในเว็บเลยก็ได้ ก็จะเป็นลักษณะขนาดกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แต่จะทำงานสวยไม่เท่ากับตัวฟังก์ชันที่เล่นเป็นพื้นหลังแล้วซ้อนแบบนี้นะคะ เสียค่าใช้จ่ายตัว Add-on ครั้งเดียวสุดท้ายนะคะ ใช้งานได้ตลอดเลย เช่นค่ะ คุณอาจจะเอาตัวโค้ดวิดีโออันนี้นะคะ ไปวางนะคะ หน้าอื่นก็ได้ แต่ถ้านับเป็นการวางว่าวางจุดเดียวกัน อย่างเช่น วางในตัว drop zone นี้ แต่ไปอยู่ในเมนูอื่น อันนี้ทำได้ค่ะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย Add-on แต่ถ้าเปลี่ยน drop zone นะ เอาตัววิดีโอพื้นหลังนั้นมาวาง footer แทนนะคะ อันนี้ก็คือจะมีการเสียค่าใช้จ่าย Add-on นะคะ แต่ในหลักการทำงานจริง เพื่อให้ตัวเว็บไซต์มีคุณภาพของในเรื่องของ speed เว็บด้วยนะคะ เราแนะนำว่าเล่นประมาณ หนึ่ง หรือ สอง วิดีโอก็ดูสวยงามแล้วก็ดึงดูดพอแล้วค่ะ